ต้องบอกว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องประชาชนนะคะ อย่างประชาชนชาวสงขลาก็ให้ความสนใจลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตอย่างต่อเนื่อง นับเป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมนะคะ ทางเศรษฐกิจส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ติดตามได้จากรายงานค่ะ
การประกาศวันลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจากรัฐบาลเกิดกระแสตอบรับที่ดีจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพ่อค้าแม่ขายที่จำหน่ายสินค้าภายในเมืองเศรษฐกิจแห่งนี้นับเป็นความหวังที่จะทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นอีกครั้งในภาวะค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น เมื่อถึงเวลาของการลงทะเบียนได้เห็นการตื่นตัวรวมกลุ่มของผู้คนที่มีสมาร์ทโฟนที่ต่างช่วยกันเปิดแอปพลิเคชันทางรัฐเข้าสู่ระบบของการลงทะเบียนให้ถึงขั้นตอนของการตรวจสอบสิทธิ์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่านทางระบบ ทุกขั้นตอนการลงทะเบียนเป็นไปอย่างราบรื่นประชาชนตั้งความหวังช่วยเศรษฐกิจในพื้นที่แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและนำเงินมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ
ก็ปกติก็ใช้งานแอปไทย ไอ ดี อยู่แล้ว ก็พอมีข่าวว่าให้ลงทะเบียนผ่านนี้ก็คือเขาบอกว่ามันกดเชื่อมต่อกดลิงก์กันได้กับแอปทางรัฐ ก็เลยกดเชื่อมต่อกันเลยค่ะ ก็ง่ายค่ะ สะดวกค่ะ ก็ช่วยประชาชนแบ่งเบาภาระนะคะพี่ เพราะว่ามันก็ลดค่าใช้จ่ายเหมือนกับซื้อข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยของอุปโภคบริโภคได้ค่ะพี่สำหรับหนูจำเป็นมากค่ะค่ะ ก็อยากให้ได้ก่อนธันวาพี่บางทีเนาะบางทีคนลงทะเบียนก่อนบางทีเขาก็ได้ใช้จ่ายก่อนก็เป็นช่วงๆกันไปกันแล้วแต่คนนะพี่ อยากให้แบบได้เร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเข้าร่วมโครงการ ก็อยากให้อะไรเศรษฐกิจมันดีขึ้นไงก็ควรให้จำเป็นมากๆสำหรับที่ว่าระดับรากหญ้าแบบเราแบบนี้นะจะได้ซื้อกับข้าวกับปลายารักษาโรคคือได้ทุกอย่างไง
โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลที่ตั้งใจทำเพื่อประชาชนในการบรรเทาหนี้สินแบ่งเบารายจ่ายสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรวมถึงจะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมพายุหมุนทางเศรษฐกิจที่จะกลับมาเพิ่มแรงกระตุ้นให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศและถึงแม้ว่าการลงทะเบียนในโครงการนี้ในระยะแรกจะผ่านมาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แต่ยอดการลงทะเบียนสามารถพุ่งทะยานไปถึงกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนทำให้เห็นว่าประชาชนคนไทยให้ความสนใจและนับเป็นอีกหนึ่งนโยบายแห่งความหวังที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดสงขลา